สวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บ สวัสดีครับ วันนี้ SAF LIVE ของเรานะครับ ก็มาอยู่กันที่ห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะครับ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ มาในหัวข้อที่ว่า Tissue culture เธอดีอย่างไรนะครับผม วันนี้นะครับพบกับผมนะครับนายเจษฎาสืบประพันธ์นะครับ นักศึกษา หลักสูตรเกษตรศาสตร์และนวัตกรรมนะครับ ปีสามครับผม และอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นอาจารย์นะครับ อาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมอาจารย์ดรธเนศคอมเพชรนะครับเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตร เกษตรศาสตร์และนวัตกรรมมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับ
ครับผม ก่อนอื่นเนี่ยเรามาอยู่ในห้องนี้อาจารย์เห็นขวดเยอะแยะเลยนะครับ คือไอ้ขวดนี้เนี่ยมันมันคืออะไรอะครับอาจารย์
อ๋อในขวดถ้าถ้าเราดูลงไปนะครับมันจะมีพืชต้นเล็กๆอยู่ใช่ไหมครับทีนี้ที่เราเรารู้จักกันไหมครับก็คือพืชที่เกิดจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อครับ
อืม
หรือ tissue culture นั่นเองครับ
และที่ tissue culture เนี่ยมันมันมันมีดีอย่างไรครับอาจารย์
อ่าทีนี้ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวขอให้นิยามก่อนนะครับว่า tissue culture เนี่ยคืออะไรนะครับทีนี้ tissue culture มันมาจากคำสองคำใช่ไหมครับคำว่า
ใช่
tissue นะครับ tissue แปลว่าอะไรครับ
ทิชชูแปลว่าเนื้อเยื่อครับอาจารย์
เนื้อเยื่อใช่ไหมไม่ใช่กระดาษทิชชูใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่นะครับ culture ครับ culture
culture นี้แปลว่าเพาะปลูก
อ่าเพาะปลูกนะครับไม่ใช่วัฒนธรรมนะครับก็คือจะมาจากคำว่า tissue culture คือการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับซึ่ง
ทิชชู
การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยก็คือเป็นการเป็นการปลูกพืชหรือเป็นการสร้างพืชขึ้นมานะครับโดยเราเอาชิ้นส่วนของพืชเนี่ยมาเพาะเลี้ยงในสภาพจำลองนะครับจำลองสภาพจริงทั้งเรื่องของการให้น้ำการให้แสงการให้ธาตุอาหารการให้ฮอร์โมนต่างๆนะครับ
อาจารย์ครับแล้วกว่าจะมาเป็นต้นแบบนี้เนี่ย เราต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างอาจารย์ช่วยอธิบายให้หน่อยได้ไหมครับ
ครับ ก็นี่นะครับกว่ากว่าที่จะได้ต้นนี้เลยนะครับเราก็จะมีกระบวนการต่างๆมากมายนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยเราจะต้องมีการคัดเลือกเอาชิ้นส่วนพืชหรือ explant นะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับเรามักจะทำการคัดเลือกในส่วนของพืชที่เป็นเนื้อเยื่อเจริญนะครับหรือ meristematic tissue นะครับรู้จักไหมเปล่าครับเนื้อเยื่อเจริญคืออะไรครับ
ก็เหมือนในเยื่อจะเดินสวนยอดอะไรแบบนี้หรือเปล่าที่มี
อ่าใช่ครับก็ก็ส่วนใหญ่เราจะนิยมเป็นเนื้อเยื่อเจริญเพราะมันเป็นเนื้อเยื่อที่มันมีการแบ่งเซลล์อยู่ตลอดเวลานะครับทีนี้พอเราได้ชิ้นส่วนของพืชเนี่ยก็อาจจะต้องมีการฟอกมีการฆ่าเชื้อนะครับฆ่าส่วนที่มันมีการปนเปื้อนมีการเจือปนนะครับหลังจากนั้นเราก็เอาส่วนของเนื้อเยื่อตรงนี้นะครับมาวางเลี้ยงบนอาหารนะครับซึ่งอาหารนี้ก็จะเป็นอาหารสังเคราะห์นะครับโดยในอาหารเนี่ยที่เราเห็นใสๆแบบนี้นะครับอาจจะมีเราเราจะมีการเติมพวก สารอาหารธาตุอาหารพืชลงไปนะครับหลักๆก็คือจะมีพวกไนโตรเจนนะครับอาหารฟอสฟอรัสนะครับโพแทสเซียมก็คือตามที่เราที่เราทราบนะครับนอกจากนี้ก็จะมีการเติมฮอร์โมนพืชนะครับแล้วก็มีมีการใส่สารบางตัวนะครับพวกสารเอ่อพวกควบคุมการเจริญเติบโตของพืชลงไปนะครับหลังจากนั้นเราก็เอา เอาชิ้นส่วนพืชเนี่ยไปวางเลี้ยงนะครับ
ครับแล้วอาจารย์แล้วการเพาะเลี้ยงเอ่อการขยายพันธุ์แบบ tissue culture เนี่ยดีกว่าการขยายพันธุ์แบบอื่นยังไงครับอาจารย์
เอ่อทั้งนี้นั้นก็อาจจะแบบมันมันก็มีข้อดีนะครับข้อข้อดีของ Tissue culture เนี่ย คือเราสามารถที่จะผลิตพืชได้จำนวนมากๆนะครับซึ่งซึ่ง ในการขยายพันธุ์โดยวิธีทั่วไปเนี่ยในบางพืชอาจจะทำไม่ได้นะครับเราก็ต้องเลือกใช้ ใช้วิธี Tissue culture นะครับเนื่องจากในในขวดขวดหนึ่งเนี่ยถ้าเราสังเกตนะครับขวดเดียวเนี่ยเห็นไหมมีมีต้นพืชอยู่มากมายเลยนะครับซึ่งต้นพืชเล็กๆเหล่านี้ เราสามารถที่จะเอาไปขยายต่อเป็นพืชต้นใหญ่ได้นะครับนอกจากนี้นะครับเราจะได้ประโยชน์เรื่องของความตรงตามพันธุ์นะครับซึ่ง พืชที่เราเอามาขยายตรงนี้นะครับมันมาจากชิ้นส่วนเดียวกันนะครับดังนั้น พืชในนี้นะครับเราก็อนุมานว่ามันจะมีพันธุกรรมเหมือนกันนะครับเอ่อซึ่งซึ่งมันจะมีข้อดียังไงนะครับในกรณีที่เราต้องการพืชที่มันมีความเหมือนกันเช่นพวกไม้ดอกไม้ประดับเวลาเราไปประดับบางที่ใช่ไหมครับเราก็ต้องต้องการความยูนิฟอร์มความเหมือนกันนะครับ
ใช่
ถ้าเราเอาพืชที่ไปเกิดจากการเพาะเมล็ดเนี่ยบางบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดความแปรปรวนนะครับซึ่งจะทำให้เกิดความไม่สม่ำเสมอนะครับ Tissue culture ก็จะช่วยให้ มันมีความสม่ำเสมอขึ้นมาได้ครับ
แล้วเหมือนที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือเป็นดอกหน้าวัวใช่ไหมครับอาจารย์อันนี้ก็ดอกหน้าวัวเต็มไปหมดเลยแล้วมีพืชอื่นไหมครับที่อาจารย์เคยเห็นว่าแบบมันเอ่อมีการขยายพันธุ์แบบ
ครับ
tissue culture เนี่ยครับ
ก็เทคนิคนี้นะครับก็เอาไปเอาไปใช้ในหลายพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกพืชที่เป็นไม้ยืนต้นนะครับหรือเป็นพวกที่เป็นไม้ดอกไม้ประดับนะครับอันนี้ก็ขอแสดงของวลัยลักษณ์เราก่อนนะครับของสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรของเราเนี่ยก็จะมีการขยายพันธุ์นะครับโดยเฉพาะเป็นพวกหน้าวัวนะครับเนื่องจากหน้าวัวของเรานี่ก็จะเป็นสายพันธุ์เฉพาะนะครับซึ่งซึ่งเราก็จะมีการใช้เทคนิค Tissue culture ในการขยายพันธุ์ออกมาจำนวนมากๆนะครับนอกจากนี้ถ้าเป็นเป็นพืชอื่นๆเนี่ยที่เราทำก็คือจะมีกล้วยนะครับกล้วยที่เป็นกล้วยที่เราทำการอนุรักษ์เชื้อพันธุกรรมไว้นะครับแล้วก็เราก็สามารถที่จะเอามาใช้เทคนิค Tissue culture นะครับในในการขยายพันธุ์ได้นะครับ หรือตัวของแสนเองเคยเห็นพืชอะไรที่เอาไปใช้ในการขยายพันธุ์โดยวิธีนี้บ้างหรือเปล่าครับ
เคย เคยบ้างครับแบบว่าเคยเลื่อนดูเจอแบบอินทผลัมที่เขาเพาะเลี้ยงในขวดแบบนี้ครับใช่
รู้หรือเปล่าว่าทำไมอินทผลัมถึงต้องไป ไปเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ
ก็เพราะว่ามันมีสองเพศหรือเปล่าครับใช่มันมีสองเพศทีเนี้ยเขาต้องการเพศเมียอย่างเดียวก็ก็คือต้องเอาเอ่อต้นแม่เนี่ยที่เป็นพันธุกรรมเพศเมียเนี่ยเอามาขยายแบบเอ่อ
อ่าใช่ครับ ครับ
tissue culture เพื่อที่จะคงเอ่อพันธุกรรมเอาไว้ให้มันออกลูก
ครับ อืม
เป็นปกติแบบนี้ถูกไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ
ก็ก็ยังคงมีอีกหลายพืชนะครับที่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีมีการศึกษาขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยโดยพืชบางชนิดเนี่ยที่แบบอาจจะแบบขยายพันธุ์โดยธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างยากนะครับเราก็จะใช้เทคนิค tissue culture เนี่ยมาช่วยในการขยายพันธุ์นะครับหรือทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันมันก็จะมีบางกรณีที่พืชบางชนิดที่มันกำลังจะสูญพันธุ์ไปนะครับเราก็ใช้เทคนิคนี้นะครับช่วยในการเก็บรักษาเชื้อพันธุกรรมมันไว้ได้นะครับซึ่งเราจะเห็นว่า tissue culture นี่มันมีประโยชน์มหาศาลเลยใช่ไหมครับ อ่านะครับทีนี้ของของแสนเองเนี่ยก็ตอนนี้ก็คือเรียนมาถึงปีสามแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ จนปีที่สามแล้วครับ
ช่วยช่วยแลกเปลี่ยนให้ฟังหน่อยครับว่าชีวิตในมหาลัยเนี่ยเป็นเป็นยังไงบ้างครับกับการเรียนของสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรนะครับ
ก็สนุกครับเหมือนตัวผมเนี่ยเอ่อที่บ้านเนี่ยทำการเกษตรอยู่แล้วนะครับก็คือมาเรียนด้านนี้เนี่ยก็ถือว่าตรงสายนะครับแต่ว่าเอ่อก็มีบางวิชานะครับที่เราต้องใช้ความพยายามมากเอ่อมากขึ้นนะครับอ่า ใช่แต่ว่าในด้านที่เป็นเอ่อววิชาที่เป็นสาขาเฉพาะเหมือนอันนี้เป็นวิชาเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยนะครับก็ผ่านมาแล้วก็เราเอ่อการเรียนก็สนุกดีนะครับเรียน เอ่อเรียนดินต่างๆนะครับการวิเคราะห์ดินต่างๆเนี่ยอันนี้เนี่ยก็เอ่อเป็นน่าสนุกครับไม่น่าเบื่อแบบมันมันมีอะไรให้น่าค้นหาเยอะนะครับ ก็ นี่ก็ปีที่สามเลยอะไร
ตอนตอนนี้มีวิชาอะไรที่แบบเอ่อเรียนแล้วรู้สึกว่าเรามันมันมีความน่าสนใจบ้างครับตอนนี้ที่กำลังเรียนอยู่ครับ
ตอนนี้ใช่ไหมครับก็มีเรียนการสำรวจระยะไกลนะครับก็คือเป็นการเอ่อดูเอ่อการสร้างแผนที่ทางการเกษตรต่างๆเนี่ยครับเหมือนเราเอาภาพจากดาวเทียมมานะครับแล้วก็เอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาเรียบเรียงนะครับเพื่อเอ่อ
อ๋อ
สร้างชุดข้อมูลใหม่ เหมือนกับว่าพื้นที่ที่เป็นปริมาณน้ำฝนเนี่ยในภาคใต้เนี่ยมีเท่าไหร่นะครับเราก็เอ่อทำการดึงข้อมูลนะครับออกมาออกจากสถานีตรวจวัดอากาศต่างๆเนี่ยแต่ละจุดแต่ละจุดแล้วก็เอามาคำนวณนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างนะครับแผนที่ที่เป็นปริมาณน้ำฝนเนี่ยได้ด้วยตัวเองเลยครับอาจารย์ใช่สนุกมากเลย
อาจารย์ที่สอนวิชานี้เป็นไงครับใจดีไหมครับ
<laughs> ก็ใจดีครับก็นั่งอยู่ตรงนี้
ใจดีนะครับ ไม่ไม่ได้อวยนะครับอันนี้ก็คือนักศึกษาตอบมาจากความรู้สึกจริงๆหรือเปล่าครับ
ความรู้สึกจริงๆนะครับก็ถ้าอยากได้เกรดสี่ได้ด้วยนะครับถ้าเป็นการดีนะ
จริงๆนะครับ ครับ
ครับ
อ่าทีนี้อ่า ก็นอกจากนอกจากแผนเรียนเนี่ยก็คือในการใช้ชีวิตในมหาลัยเนี่ยเรายังมีกิจกรรมอื่นๆหรือเปล่าเช่นเรื่องของการหารายได้เสริมระหว่างเรียนเนี่ยได้ทำอะไรไปบ้างครับ
ก็กิจกรรมเนี่ยที่ที่ทำเนี่ยมีหลายอย่างเลยนะครับเหมือนผมเนี่ยเป็นสโมสรอยู่ด้วยนะครับก็มีการจัดกิจกรรมออกค่ายต่างๆนะครับร่วมสนุกสร้างความสัมพันธ์นะครับระหว่างพี่น้องนะครับรุ่นต่างๆนะครับผมก็มีการออกไปนอกสถานที่นะครับออกไป
อืม
นอกจัดกิจกรรมกันนะครับสนุกเฮฮานะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเมื่อเร็วๆนี้นะครับก็มีกิจกรรม รดน้ำดำหัวนะครับปีใหม่ไทยนะครับก็กิจกรรมก็ผ่านไปด้วยดีนะครับน้องๆนะครับก็มีการ ได้รดน้ำนะครับให้คณะอาจารย์นะครับเพื่อ เป็นการ เคารพนะครับต่อครูบาอาจารย์นะครับผมแล้วก็ในส่วนของที่เป็นกิจกรรมที่เป็นในส่วนของหาเงินนะครับอาจารย์ก็
ครับอันนี้จุดสำคัญเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับก็ มีกิจกรรมโครงการหนึ่งตำบลนะก็ได้สมัครอันนี้ก็เป็นของมหาวิทยาลัยนะครับที่รับนะครับนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่เนี่ยเข้าไปทำงานนะครับต่างๆนะครับร่วมกับอาจารย์นะครับส่วนผมเนี่ยก็จะอยู่กับ เล็บนะครับของ ที่เป็นด้านจุลชีวะนะครับก็คือการเพาะเลี้ยงเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับซึ่งเป็นเชื้อรานะครับในการควบคุมโรคพืชนะครับก็มีการเพาะเลี้ยงเชื้อสดนะครับหรือว่าการเพาะเลี้ยงเชื้อบนเพลทนะครับประมาณนี้ครับ
ครับ ก็อาจารย์ของเราก็จะมีความเชี่ยวชาญทางด้านเชื้อ
ใช่
เลย
ใช่ครับ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะเรียนสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารของเรานะครับก็มีการให้สมัครในรอบไหนบ้างครับอาจารย์ตอนนี้
ครับก็ในขณะนี้นะครับก็คือรอบ ที แคส สองนะครับกำลังเปิดรับสมัครอยู่นะครับตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนนี้นะครับสำหรับน้องๆที่สนใจนะครับก็ยังคงที่จะสมัครเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ
แล้วมีการให้ทุนมี มีอะไรบ้างครับ
สำหรับการสนับสนุนทางด้านทุนการศึกษานะครับตอนนี้ก็เราจะมีสองทุนหลักๆนะครับที่เหลืออยู่ตอนนี้นะครับก็คือเป็นทุนเกษตรกรพันธุ์ใหม่นะครับซึ่งน้องอาจจะกังวลว่าทุนนี้มันยากหรือเปล่านะครับรู้หรือเปล่าครับทุนนี้เราใช้เกรดประมาณเท่าไหร่ครับ
ที่ได้ข่าวมา สองจุดห้า หรือเปล่า
อ่าใช่ครับเกรดเกรดแค่ สองจุดห้า เองนะครับแต่สำหรับน้องที่มีเกรดสูงกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาได้นะครับน้องอาจจะเป็นตัวเลือกนะครับในการในการคัดเลือกก่อนนะครับนอกจากทุน ทุนเกษตรกรพันธุ์ใหม่นะครับเรายังมีทุนของหลักสูตร วิทยาศาสตร์อาหารและนวัตกรรมนะครับก็คือเป็นทุน โปรแกรมเกียรตินิยมนะครับซึ่งทุนเนี้ยก็จะค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับรู้หรือเปล่าครับว่าทุนนี้ต้องใช้เกรดประมาณเท่าไหร่
สามจุดห้า ครับวันนี้
ยากหรือเปล่าครับ
ยาก
ก็ก็เกรดค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับเนื่องจากทุนนี้นะครับตามชื่อทุนก็บอกที่บอกก็คือเป็นทุนโปรแกรมเกียรตินิยมนะครับดังนั้นนักศึกษาหรือน้องๆที่เข้ามาสมัครในทุนนี้นะครับเราก็คาดหวังว่าจะจบไปด้วย คะแนนที่เป็นเกียรตินิยมนะครับก็คือต้องมากกว่า สามจุดห้า นะครับในตอนที่จบครับ
ครับแล้วถ้าจบเกียรตินิยมนี้อาจารย์มันดียังไงครับอาจารย์
ก็อันนี้ก็คือเราเราจากประสบการณ์ส่วนตัวก่อนนะครับการที่เราจบคะแนนเกียรตินิยมนะครับมันก็จะมี มีความมีความสามารถในการที่จะไปคัดเลือกเป็นเป็นผู้ที่ถูกคัดเลือกทุนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทุนไปแลกเปลี่ยนต่างประเทศนะครับทุนการศึกษานะครับหรือว่าเราจบมาแล้วเนี่ยบางคนก็ไปสมัครงานนะครับซึ่งในในหลายๆที่เนี่ยก็จะใช้เกรดในการพิจารณาการรับเข้าสมัครงานหรือแม้กระทั่งการให้เงินเดือนนะครับคนที่จบด้วยคะแนนเกียรตินิยมนะครับก็อาจจะเป็นผู้ที่ได้รับการคัดเลือกในการเข้าทำงานก่อนครับ
โอเคครับ ก็สำหรับ SAF LIVE วันนี้นะครับก็น่าจะหมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับเดี๋ยวก็จะมีลิงก์นะครับด้านใต้นี้เลยนะครับผมแล้วก็ อี พี หน้า SAF LIVE จะเป็นอะไรนะครับคอยติดตามกันต่อไปเลยครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับผมสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังติดตามเราอยู่ตอนนี้นะครับก็มีกิจกรรมสุดพิเศษนะครับคืออะไรครับอาจารย์
เราจะแจก ดอกหน้าวัวนะครับ
ครับผมให้กับผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะครับโดยโดยจะมีทีมงานนะครับสุ่มผู้โชคดีนะครับถึงกี่รางวัลครับอาจารย์
ห้ารางวัลครับผม
ห้ารางวัลนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้ต้นหน้าวัวสวยๆแบบนี้นะครับไปประดับที่บ้านนะครับกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เราก็ต้องลากันไปจริงๆแล้วนะครับอาจารย์สวัสดีคร
ครับ สวัสดีครับ
ับ